สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้ในเดือนมกราคมครับผม กับผมอาจารย์มดดำทำนายด้วยศาสตร์อักษรรูนโบราณ ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินของท่าน ว่าในเดือนมกราคมนี้ การเงินของท่านจะเป็นเช่นไรนะครับ การเงินของท่านที่เกิดในราศีเมษในเดือนมกราคม อักษรรูนที่ผมหยิบได้นะครับ คืออักษรรูนที่ชื่อว่า ทีวอขึ้นมา สภาพดวงของคนที่เกิดราศีเมษนะครับ ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าให้ระวังว่าจะมีปัญหาการเงินที่โดนบังคับจ่าย สภาพการเงินที่อึดอัดใจนะครับ ดวงในช่วงเดือนมกราคมนี้การเงินของคนราศีเมษค่อนข้างที่จะ ดูตึงๆ เป็นการเงินที่ได้แบบเดือนชนเดือนนะครับ คือเป๊ะชัดเจนเดือนชนเดือนเลยทีเดียว ดวงนี้การใช้เงินนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังนิดหน่อยว่าจะมีปัญหาการเงินที่อาจจะขาดมือได้ อาจจะตึงมือเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนในเกิดราศีเมษในช่วงเดือนนี้ หากต้องการรู้เกี่ยวกับการเงินของท่านเพิ่มเติม สามารถติดต่อรับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วโทรออก พบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับ